สวัสดีค่ะ YMG กินเที่ยวไลฟ์สไตล์นะคะ ไม่ได้เจอหน้ากันมานานมากเลยช่วงนี้ยุ่งงานมาก แล้วก็พอดีกับที่เยอรมันก็เป็นเข้าช่วงหน้าหนาว แล้วก็อากาศก็ไม่ค่อยดีก็ไม่ค่อยอยากจะออกไปข้างนอกเท่าไหร่วันหยุดก็จะอยู่แต่บ้านนะคะ ทำงานเหนื่อยด้วย อากาศก็ฝนตกหนาวก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปถ่ายทำคลิปอะไรข้างนอกสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่ก็ทำอาหารแล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้าไม่ได้พูดอะไรด้วยเลย ก็คลิปนี้ก็ยังไงก็มาทักทายสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทุกบ้านเลยเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ เป็นกำลังแรงใจยังแวะเวียนมาทักทายกันนะคะ สำหรับเล็กก็ไปหาเพื่อนๆบ้าง แต่ก็ช้าบางทีก็ตอบคอมเมนต์ช้ามาก บางทีเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ คลิปนี้เรามีเมนูขนมหวานแบบไทยไทยแท้ดั้งเดิมเลยนะคะ เป็นขนมมันสำปะหลังนะคะ เป็นขนมในตำนาน ที่ว่าในตำนานนี่ก็คือ มันนานมากแล้วค่ะ น่าจะสิบกว่าปีได้นะคะจำไม่ได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายนี่ที่ได้กินนี่มันเมื่อไร ขนมพวกนี้นะคะก็จะเป็นขนมข้าวเหนียวสังขยา ต่างๆข้าวเหนียวแก้วขนมตะโก้ขนมต้ม ขนมถ้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบซื้อกินมากๆเลยที่เจอทีไรเห็นทีไรก็ต้องซื้อก็จะเป็นขนมมันสำปะหลังเนี่ยค่ะ ไม่เคยทำเลยนะตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเนี่ยครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่จะทำจะลองทำดูเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่า จะออกมายังไงซื้อมันมา สองอาทิตย์แล้วค่ะ กะว่าจะทำจะทำจะทำแต่ไม่ได้ทำเลยของพร้อมแต่ว่า คนไม่พร้อม เป็นไหมคะเคยเป็นไหมคะทุกคน ซื้ออะไรมาตอนนึกอยากจะกินอยากจะทำนี่เห็นแล้วแบบซื้อซื้อมากองซื้อมาแล้วก็แบบพอซื้อมาเสร็จแล้ว ไม่มีอารมณ์ทำซะงั้นนะก็คือ รอเออเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวนะก็เลยบางทีก็เน่าเสียทิ้งไปก็มีเยอะเหมือนกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างพูดมายืดยาวเลยไม่ได้พูดนานมากไม่ได้ออกกล้องนานเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูกันค่ะทุกคนว่าจะเป็นยังไงหน้าตาขนมมันสำปะหลังครั้งแรกในชีวิตนะคะ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยทำอันนี้ครั้งแรกเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ร้านเอเชียมาก็ได้ใบเตยมากำหนึ่ง แต่ก็จะใช้ไม่เยอะหรอกค่ะเพราะว่าจะ ที่เหลือก็จะเอาตัดหั่นแล้วก็ใส่ แช่ช่องฟรีซไว้นะคะกำหนึ่งก็ได้เยอะอยู่ ตัดท่อนประมาณนี้นะคะ เพราะว่าที่เหลือเราจะเอาใส่ช่องฟรีซไว้ทำขนมคราวหน้านะคะโลกว่าๆเกือบกิโลครึ่งนะคะสองหัวเนี่ย แล้วก็มีมะพร้าว อันนี้ก็ซื้อมานานแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าด้านในมันจะเป็นยังไงมั่งนะ แต่ก็มีน้ำอยู่ เขย่าเขย่า เดี๋ยวล้างใบเตยก่อนนะ ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ใส่ ใส่ที่ทำสลัดนี่ค่ะ จะเอาเอาให้น้ำสะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปแช่ช่องฟรีซ เสร็จแล้วใบเตยเราจะใช้ไม่เยอะนะคะ ใช้แค่นี้น่าจะพอ เราจะต้มให้ให้มีกลิ่น เอากลิ่นของใบเตยค่ะ ตัดให้มันสั้นกว่าตัดให้สั้นๆกว่านี้หน่อยนึง แล้วเราเดี๋ยวจะเอาต้ม ต้มใบเตย ขั้นตอนแรกก็เดี๋ยวต้มน้ำใบเตยเตรียมไว้ก่อนเลยนะคะทุกคน กะเอานะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไป ต้มน้ำใบเตยไว้รอเลยนะคะ เพราะว่าเราจะให้ต้มต้มน้ำใบเตยแล้วก็จะทิ้งไว้ให้เย็น เดี๋ยวเรามาจัดการมันกันนะ ซื้อมาไว้นานมากแล้วเนี่ย แข็งมากเลย สำปะหลัง นี่ค่ะ ยังใช้ได้ดีอยู่ ค่ะ หั่น โอ้อันนี้ หัวใหญ่มาก นี่ค่ะทุกคน แต่ว่ามันสำปะหลังนี่ดีอย่างนะคะเก็บไว้ได้นานมาก จะไม่ค่อยเน่าเสียง่าย แล้วเราก็มาปอก นี่ก็ปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ผ่าหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะ แกนไส้ตรงกลางที่มันแข็งๆนี่ก็เอาออกด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ มันจะมีไส้แกนกลางที่มันจะแข็งๆ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาล้างนะคะ ล้างหลายๆน้ำเลยค่ะ สักสองสาม สองสามน้ำก็ได้ ล้างจนกว่าน้ำที่เราล้างมันจะใสอะค่ะ ใบเตยที่เราต้มไว้เริ่มเดือดแล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะทุกคน มันที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการขูด
ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานานแล้วก็จะเมื่อยมือนิดนึงนี่ค่ะจะออกมาหน้าตาแบบนี้
ขูดเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน เรียบร้อย เดี๋ยวเรามากรองน้ำใบเตยกันนะคะ กรองเอาแต่น้ำ เยอะอยู่นะ นี่ค่ะ สีเขียวสวยมาก น้ำใบเตยที่เราต้มไว้เมื่อกี้นี้ลืมบอกส่วนผสมทั้งหมดไปนะคะมัวแต่คุยพูดเยอะ ก็จะมีมันสำปะหลังขูดแล้วนะคะ อันนี้ขูดเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะมี แป้ง อันนี้เป็นแป้งมันสำปะหลังนะคะห้าสิบกรัมนะคะอันนี้ มีน้ำตาล อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะใครชอบหวานก็เพิ่มปริมาณได้แต่อันนี้สองร้อยกรัมค่ะ ใส่แป้งมันสำปะหลังลงไปอันนี้อันนี้ปริมาณนี่กะเอานะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าก็ ดูในสูตรของเขาจะเป็นมันสำปะหลังใน YouTube นะหนึ่งร้อยอ่ามันสำปะหลังหนึ่งกิโล แต่เขาไม่ได้บอกปริมาณสัดส่วนที่ตายตัวนะคะเขาก็คงก็กะกะเอานะคะ อันนี้ก็แป้งมันห้าสิบกรัม ใส่แป้งมันห้าสิบกรัม ใส่น้ำตาลไปเลยนะคะ รู้สึกว่าจะเยอะ แล้วก็นวดจนน้ำตาลละลายดีแล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำใบเตยนะคะ ก็กะเอา สีเขียวสวยดีจังเลยน้ำใบเตย ก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะอีกส่วนผสมอีกตัวหนึ่งเกลือ ใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ช้อนกาแฟเรานี่ค่ะ แล้วก็นวดผสมให้เข้ากัน ที่ดูในในสูตร YouTube ที่เขาทำนะคะเขาจะเติมน้ำให้มันเละๆกว่านี้นิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้ว จะได้ประมาณนี้ครั้งแรกนะคะครั้งแรกเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่า ออกมาเป็นยังไง ได้หน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่า ออกมายังไง ก็ไม่มีอะไรนะนี่ก็หมดละเหลือมะพร้าว มะพร้าวต้องเฉาะ ไม่รู้ข้างในจะเป็นยังไง เพราะว่าซื้อมานานแล้วค่ะ ซื้อมาไว้นานแล้ว ของ ของพร้อมแต่คนไม่พร้อม อืม อืม น่าจะได้แล้ว หม้อมันจะเล็กไปนิดนึง นี่ค่ะ มีสองชั้น ก็จะใช้วิธีใส่ถ้วย ตามมีตามเกิด <laughs> ถ้วยน้ำจิ้มถ้วย เอาปิดเปิดตั้งตั้งเตา ตั้งหม้อให้น้ำเดือดรอไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาตักขนมใส่ถ้วยนะคะ นี่ค่ะหม้อหนึ่งคิดว่าน่าจะได้สี่ถ้วยนี้ เพราะว่ามันหม้อมันไม่ใหญ่ ซึ้งนึ่งนะคะมันไม่ใหญ่ ก็ เท่าที่ได้นะเราอาจจะแบ่งเป็นสองรอบก็ได้นึ่งสองครั้ง คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัก ใส่ถ้วยนึ่ง เขาเรียกถ้วยถ้าภาษาคนทำขนมนะก็จะเรียกถ้วยตะไลเนาะ ที่เขาใช้ทำขนม ขนมถ้วยนะ มันจะหนาๆก้นลึกๆหน่อยแต่อันนี้ก้นมันจะตื้น ก็ใช้แทนกันได้อยู่ นี่ค่ะก็ตักใส่ ตักใส่ถ้วยไม่ต้องเต็มมากนะคะเดี๋ยวว่าสุกแล้วมันจะล้นขึ้นมานิดนึง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนนี่ค่ะ ตักใส่ถ้วย สวยงามตามท้องเรื่องดูสิคะ ใส่ไปในหม้อ หม้อมันใบเล็ก ได้แค่สี่ถ้วยเองนะคะ เดี๋ยวจะเอาอีกถ้วยหนึ่งวางตรงกลาง จะประมาณนี้ แล้วก็อีกชั้นหนึ่ง บอกว่าใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หน้าตาดี หน้าตาดีเวอร์ ใช้ตัวช่วยนะคะ ไม่มีที่ขูดแต่ว่าใช้ที่บดบดเอาเลยค่ะ ลมเหมือนแกะขนมครกเลยนะคะ นี่ค่ะ ออกมาหน้าตาดีเวอร์ แล้วก็ใส่ถ้วยนี้ แล้วค่ะทุกคนมากินด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลย ก่อนจะได้กิน สมใจอยาก อร่อยมาก เหนียวหนุบ หวานกำลังดีนะคะ ครั้งแรกนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอตัวไปจัดการ ขนม ก่อนนะคะ บ๊ายบาย